การดำเนินงานตามจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก เดิมมีชื่อเรียกว่า ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครนายก จัดตั้งขึ้นโดยกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีสถานะเป็นสถานศึกษา สังกัดกรมการศึกษานอกโรงเรียน ต่อมาเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนครนายก ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยกสถานะเป็นหน่วยงานทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.อำเภอ เป็นสถานศึกษาในสังกัดจำนวน สี่ แห่ง มีภารกิจในการส่งเสริมและจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับประชาชน ผู้ด้อย ผู้พลาด ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ได้แก่ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย และเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลบังคับใช้ จึงส่งผลให้สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนครนายก เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก เป็นหน่วยงานทางการศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจเปลี่ยนไปจากเดิมคือ จัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มุ่งเน้นให้ประชาชนทุกช่วงวัย ทุกอาชีพ ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง เสมอภาค และเท่าเทียม โดยยังคงสานต่อภารกิจของสำนักงานกศน.เดิม แต่มีกลุ่มเป้าหมาย และขอบเขตภาระงานที่กว้างขวางมากขึ้น รวมทั้งมีช่องทางให้ผู้รับบริการเข้าถึงการเรียนรู้ได้หลากหลายช่องทาง ทุกที่ทุกเวลาโดยสะดวก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก บริหารงานโดย นายยุทธนามุกดา รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน สี่ แห่ง นายธวัชชัยมณีมาศ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนครนายก และรักษาการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองนครนายก มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลในสังกัดจำนวน สิบสาม แห่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัด หนึ่ง แห่ง มีบุคลากรในสังกัดรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลในสังกัดจำนวน เจ็ด แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอ หนึ่ง แห่ง มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน นางสาวทิสากร กลิ่นบุปผา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอองครักษ์ และรักษาการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านนา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอองครักษ์ มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลในสังกัดจำนวน สิบเอ็ด แห่ง ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอ หนึ่ง แห่ง มีบุคลากรในสังกัดรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านนา มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลในสังกัดจำนวน สิบ แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอ หนึ่ง แห่ง มีบุคลากรในสังกัดรวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน วิสัยทัศน์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก มุ่งพัฒนาการเรียนรู้ของประชาชน ให้มีคุณภาพและสมรรถนะที่สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ ก้าวสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย โดยจัดให้มีรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย ยืดหยุ่น และสอดคล้องกับความสนใจ ความจำเป็น และศักยภาพของผู้เรียน ตลอดจนเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ และบริการด้านการศึกษาอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม สอง พัฒนาและยกระดับคุณภาพระบบการเรียนรู้ให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ โดยบูรณาการการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการการจัดการเรียนรู้ทั้งในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้สามารถรองรับกับการเปลี่ยนแปลงสังคมในโลกยุคใหม่ สาม พัฒนากำลังคน และยกระดับสมรรถนะของประชาชนในการประกอบอาชีพ โดยเชื่อมโยงระบบการเรียนรู้เข้ากับการพัฒนาทักษะอาชีพ คุณวุฒิตามสมรรถนะ และความต้องการของตลาดแรงงานในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมการมีงานทำ การพึ่งตนเอง และการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน สี่ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการหลักคิด ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง เข้ากับกระบวนการการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิต สุขภาวะที่ดี และมีการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าในสังคม ห้า พัฒนาระบบบริหาร จัดการ และสมรรถนะของบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และยกระดับความสามารถของบุคลากรให้สามารถขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ และเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก หก เสริมสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในทุกระดับ ทั้งภาครัฐ เอกชน ภาคประชาสังคม และองค์กรระหว่างประเทศ ในการร่วมกันส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ครอบคลุมทุกมิติ และเชื่อมโยงการเรียนรู้ทุกระดับพื้นที่ เป้าประสงค์ หนึ่ง ประชาชนทุกช่วงวัยสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้และบริการด้านการเรียนรู้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม ส่งเสริมรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย ยืดหยุ่น และเหมาะสมกับบริบท ความสนใจ ความจำเป็นของแต่ละบุคคล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน สอง มีระบบการจัดการเรียนรู้ มีคุณภาพ ทันสมัย และสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ โดยบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมในกระบวนการการเรียนรู้ทั้งในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อพัฒนาวิธีการเรียนรู้ เครื่องมือ และการวัดผลอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ประชาชนมีสมรรถนะ ทักษะ และคุณวุฒิที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ และสามารถปรับตัวได้ตามบริบทเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน โดยเชื่อมโยงระบบการเรียนรู้กับตลาดแรงงาน และการพัฒนาทักษะที่ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น และการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคง สี่ มีการจัดการเรียนรู้ สะท้อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน ผ่านการพัฒนาความรู้ ค่านิยม ทักษะชีวิต และการดำเนินชีวิตที่มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน รวมถึงคำนึงถึงสุขภาวะและสิ่งแวดล้อมที่ดี ห้า หน่วยงานและบุคลากรด้านการเรียนรู้ มีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และยึดหลักธรรมาภิบาล สามารถใช้ข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการวางแผน การตัดสินใจ และการประเมินผลได้อย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ให้มีความรู้ ความสามารถ และคุณธรรมตามมาตรฐานวิชาชีพ หก หน่วยงานมีการขับเคลื่อนความร่วมมือเชิงบูรณาการกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในทุกระดับ ทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคประชาสังคม และองค์กรระหว่างประเทศเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ครอบคลุมทุกมิติ เชื่อมโยงทุกระดับพื้นที่ และสร้างพลังร่วมมือในการพัฒนาการเรียนรู้ของประชาชนอย่างยั่งยืน การดำเนินงานตามจุดเน้น การดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Quick Win ระยะเร่งด่วน ภายใน หก เดือน ล็อกเป้า เฝ้าฟื้นฟู Zero Dropout สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก ได้ดำเนินการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษาให้มีโอกาสได้รับการศึกษาทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย จำนวนเด็กกลับเข้ารับการศึกษาในสังกัด สกล มีจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ด้านการสร้างโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ เรียนรู้ทุกที่ ทุกเวลา Anywhere Anytime พัฒนาแอปพลิเคชัน เอ็น วาย เค Good Learning ส่งเสริมสนับสนุน สกล ระดับตำบล สี่สิบเอ็ด แห่ง พัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อให้นักศึกษาประชาชนทั่วไปเข้าถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ด้านการยกระดับคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ จัดให้มีระบบแนะแนวทางสำหรับการเรียน โคชชิ่ง สถานศึกษา ประกาศจัดตั้งศูนย์แนะแนว ให้คำปรึกษา โดยสกรอำเภอ แต่งตั้งบุคลากรในการดำเนินการการขับเคลื่อนกิจกรรม ศูนย์แนะแนว และให้คำปรึกษา เพื่อให้บริการแนะแนว และให้คำปรึกษา ด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัว และสังคม ให้แก่ผู้เรียนและประชาชนในพื้นที่ ด้านการยกระดับคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ สกล Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรที่เน้นการปฏิบัติ และฝึกทักษะอาชีพที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้จริง ผ่านการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน ด้านการยกระดับคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ ดูแล Safety Zone ส่งเสริมมาตรฐานความปลอดภัยให้กับผู้เรียน สถานศึกษาดำเนินการสร้างความปลอดภัย ตามมาตรการความปลอดภัยและบริบทของสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา สร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นให้กับผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และประชาชน การส่งเสริมและสนับสนุนด้านบุคลากร จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ร่วมกับภาคีเครือข่ายในตำบล ครูศูนย์การเรียนรู้เป็นที่รู้จักของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดียิ่ง การทำงานระดับตำบล นอกจากจะมีคณะกรรมการบริหาร สกลระดับตำบล และภาคีเครือข่าย เช่น ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาคม ชมรม หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไป ก็ได้ให้การสนับสนุนงานสกลต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายสิบปี และส่งผลให้ สกลและชุมชนประสานเป็นเนื้อเดียวกัน งานส่งเสริมการเรียนรู้จึงประสบความสำเร็จได้ เพราะภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุน ทั้งอาคาร สถานที่ วัสดุ อุปกรณ์ คน ภูมิปัญญา งบประมาณ และแรงกายแรงใจ การส่งเสริมและสนับสนุนด้านบุคลากร ส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ ผ่านกลไกอาสาสมัครส่งเสริมการเรียนรู้ อาสาสมัครสกลได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนและร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชุมชน มีส่วนร่วมในการวางแผน สำรวจข้อมูล สภาพปัญหา ความต้องการจัดการศึกษาในพื้นที่ มีการประชาสัมพันธ์ สื่อสาร เผยแพร่ข้อมูลกิจกรรมต่างๆ การดำเนินงานภารกิจต่อเนื่อง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้ดำเนินการในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชน การให้บริการหน่วยบริการเคลื่อนที่ รถโมบาย บ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ซึ่งมีผลดำเนินการดังนี้ เป้าหมายผู้รับบริการ หนึ่งหมื่นแปดพันสิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน ผู้รับบริการ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า คน การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีเป้าหมายเพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้น ชี้แนะ หรืออำนวยความสะดวก ด้วยวิธีใดๆ ให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ในเรื่องที่ตนเองสนใจ หรือความถนัดของตนเอง สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทุกประเภทได้ในเวลาใดๆ ที่ตนสะดวก การให้บริการห้องสมุดประชาชน จัดบริการห้องสมุดเคลื่อนที่ในโรงเรียนและชุมชน สื่อสิ่งพิมพ์หมุนเวียนบ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สถานศึกษาในสังกัด ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ในรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ กลุ่มสนใจ และหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ หรือใช้ในชีวิตประจำวัน เน้นการพัฒนาผู้เรียนในด้าน New Skill Up Skill และ Reskill โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นวิทยากร และส่งเสริมให้มีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อต่อยอดภูมิปัญญา การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ได้ดำเนินการให้สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการจัดกิจกรรม ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ เป้าหมาย แปดสิบ คน ผลการดำเนินงาน แปดสิบ คน ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย สี่ร้อยหกสิบสอง คน ผลการดำเนินงาน เจ็ดร้อยสี่สิบแปด คน กลุ่มสนใจ เป้าหมาย เก้าร้อยหกสิบหก คน ผลการดำเนินงาน สามพันห้าร้อยห้าสิบแปด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับการพัฒนาของโลก อาทิการจัดหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ สูงวัยหัวใจสมาร์ท ดิจิทัลสำหรับผู้สูงอายุ วิชาชีพสำหรับผู้สูงอายุ กิจกรรมทักษะชีวิต เป้าหมาย สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยเก้าสิบหก คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน อาทิ การบริหารจัดการขยะ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การปกครองตามระบอบประชาธิปไตย จิตอาสา ยาเสพติด กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย สองร้อยแปด คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยห้าสิบแปด คน การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาในสังกัด ได้จัดกิจกรรมฝึกอบรมประชาชน ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลการดำเนินงานดังนี้ การเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน การส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือไทย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือไทยให้กับผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในการฟัง พูด อ่าน เขียน สามารถใช้การคำนวณเบื้องต้นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันได้ ผลการดำเนินงาน การส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือไทย เป้าหมาย ห้าสิบสี่ คน ผลดำเนินงาน สี่ร้อยเก้าสิบ คน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นการจัดการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นผู้ซึ่งมิได้ศึกษาอยู่ในสถานศึกษา ไม่ว่าเหตุใด เพื่อให้ได้รับคุณวุฒิระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามัญศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีครูศูนย์การเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ ทั้งในรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ และออนแฮนด์ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความต้องการ และศักยภาพของตนเอง ดังนี้ หนึ่ง วิธีพบกลุ่มที่สกลระดับตำบล ห้องสมุด บ้านหนังสือชุมชน หรือสถานที่อื่น ๆ ที่เหมาะสม สอง เรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน เอ็น วาย เค Good Learning ของสถานศึกษา สาม เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านแบบเรียน ชุดการเรียนรู้ บทเรียนสำเร็จรูป ใบงาน ใบความรู้ โดยผู้เรียนและครูทำข้อตกลงในการเรียนรู้ร่วมกัน สี่ ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านโครงงาน ห้า จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ โครงการค่ายลูกเสือวิสามัญ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ทักษะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการเสริมสร้างทักษะชีวิต โครงการประกวดโครงงาน หก จัดให้มีการเทียบระดับการศึกษา เจ็ด จัดให้มีการเทียบโอนผลการศึกษา การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น สองพันหกร้อยหกสิบ คน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน จำนวนผู้คาดว่าจะจบการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกเจ็ด จำนวน ห้าร้อยสิบสอง คน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน จำนวนผู้จบการศึกษาประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกเจ็ด จำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม คน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า คน การดำเนินงานขับเคลื่อนการสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบ ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ร้อยละผู้เข้าสอบ เจ็ดสิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนผู้เข้าสอบ ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ร้อยละผู้เข้าสอบ แปดสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวนผู้ลงทะเบียนเทียบระดับ และจำนวนผู้ผ่านการเทียบระดับ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนผู้ลงทะเบียนเทียบระดับ รวม หนึ่งร้อยหกสิบ คน จำนวนผู้ผ่านการเทียบระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน สกลระดับอำเภอเมืองนครนายก ได้ดำเนินการจัดสอบเทียบระดับ ความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยรูปแบบดิจิทัล โดยมีผู้เข้าสอบครั้งที่หนึ่งจำนวน สิบห้า คน เข้าสอบครั้งที่สองจำนวน หก คน เข้าสอบครั้งที่สามจำนวน เจ็ด คน การดำเนินการเร่งด่วนในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก ได้ดำเนินการจัดโครงการประชุมคณะกรรมการการสนับสนุนการจัดทำแผนส่งเสริมการเรียนรู้ของจังหวัดนครนายก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก และดำเนินการประชุมต่อคณะกรรมการในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก ปฏิบัติงานภายใต้ นโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นให้ผู้เรียน เรียนดี มีคุณธรรม